อันนี้คือวิวที่เราเดินมานะครับ จนถึงก็จะเห็นวิวแบบ นะ
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a
และในวันนี้เราจะไปเที่ยวเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์กัน มาดูกันว่าภาพจำของเขาค้อที่เราเคยไปตั้งแต่เด็กเนี่ย ไปนะตอนนี้แล้วจะเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยครับ เริ่มต้นวันนะครับในช่วงเวลาตีสามเราได้เดินทางด้วยรถส่วนตัวนี่แหละขับไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์จากกรุงเทพนะครับ เรามีแพลนจะไปกลับในวันเดียวกันเลยนะครับ ภาพจะเป็นบรรยากาศของถนนเมื่อถึงช่วงเวลาที่เราเดินทางก่อนจะถึงเขาค้อครับ เขาตะเคียนโงตั้งอยู่ในตำบลหนองแม่นา อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นจุดชมวิวที่สวยอีกจุดหนึ่งบนเขาค้อ สามารถมองเห็นทะเลหมอกได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศา พร้อมกับบรรยากาศของพระอาทิตย์ขึ้นในยามเช้า และจุดชมวิวเขาตะเคียนโงสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์อันสวยงาม ที่อยู่เบื้องหน้าเป็นเขาปู่เขาย่าที่มีรูปทรงคล้ายภูเขาไฟฟูจิ รวมถึงผืนป่าของเขาค้อและเส้นทางของถนนที่ทอดยาวมายังจุดชมวิวอยู่เบื้องล่างด้วยใช่แล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่เขาตะเคียนโงะนะ เขาตะเคียนโงะนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ มาดูวิวกันดีกว่า วิวสันไหม อ๋อ ตรงนี้มีจุดกางเต็นท์ด้วยนะครับ นี่จะเห็น ต้นไม้สวยมาก ดอกไม้ มีความภาคเหนืออยู่เยอะแยะเลย เขาตะเคียนโง ความที่โดยรวมมีรถเยอะแล้วก็ สามร้อยหกสิบ องศานะ ใช่ มันก็คือแบบมีจุดถ่ายหลายๆมุมเลย แล้วก็เหมือนวันนี้จะมีอนุสรณ์สถานของ something เราซูมเข้าไปดู จุดๆ อนุสรณ์สถาน เอ่อ ทหารพราย
หาดพลาน
เอ่อ ทหารพราน ค่ายปักธงชัยนะ อันนี้คือทหารพรานค่ายปักธงชัย จริงๆ ทางขึ้นมันโดดลงไปข้างล่างแล้วน่ากลัวมาก อ่าคราวนี้เราลงมาที่จุดพักรถเขาค้อนะครับ เขาก็จะแบบนี่ ก็คือขึ้นเป็นหัวทางหลวงมีที่พักมีห้องน้ำให้เข้านะครับ แล้วก็จะมีที่ชมวิวด้านนู้นด้วย เดี๋ยวจะลองขึ้นไปดูกันนะ แล้วตอนนี้เราเดินขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับ ของจุดชมวิวนี้นะ นี่ นี่คือบรรยากาศของจุดชมวิว อากาศคือดีมาก ดีมากๆ ใช่ อากาศคือ ว้าว แล้วเขาก็จะมีจุดกางเต็นท์ตรงนี้ด้วย เขาเรียกว่าหมวดทางหลวงเขาค้อเนี่ย เนี่ยเขาก็จะมีแบบกางตรงกางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ย ถนนหนทาง มีความขึ้นเขาอยู่นะ และณตอนนี้เราก็มาถึงจุดชมวิวเขาค้อนะครับ ที่แบบหลายๆคนเขาจอดกันตรงนี้นะ เดี๋ยวไปดูวิวข้างหลังกัน สำหรับเขาค้อนั้นเป็นการเรียกรวมทิวเขา ไม่ว่าจะเป็นเขาน้อยใหญ่ของเทือกเขาเพชรบูรณ์ในเขตอำเภอเขาค้อ เหตุที่เรียกกันว่าเขาค้อ เพราะป่าบริเวณนี้เดิมทีมีต้นค้อซึ่งเป็นไม้ตระกูลปาล์มขึ้นอยู่จำนวนมาก ภูมิประเทศบนภูเขาค้อเย็นและสบายตลอดทั้งปี แม้ในฤดูร้อนก็ตาม และค่อนข้างเย็นจัดในฤดูหนาว รวมทั้งมีทัศนียภาพที่สวยงาม ไม่แพ้ที่ใดในไทยเลยนะครับ เหมือนตามทางก่อนที่จะลงไปจุดชมวิวก็จะมีแบบมีเอ่อของมาขายจากชาวบ้านนะครับ ทางนะมาขายตามทางตรงนี้รถจอดเยอะมากๆเลยนะครับ เนี่ย ก็จะมีแบบคนเยอะแยะเลยนะ ของเป็นพวกของชาวเขานะครับ เออมันเป็นพวงกุญแจนะเนี่ย แต่เป็นของชาวเขาไงให้เด็กขาย อืมวิวสวยมาก ว้าว ว้าวมากๆ ว้าวมากๆเลย ขอหันซ้ายหันขวานิดนึงนะ จะให้ดูด้วยว่าเขาขายอะไรกัน เนี่ยเราก็มาดูกันว่าเขาขายอะไรกันบ้างแว่นอะไรพวกนี้ อืม หมวกกระเป๋าต่างๆ บลาบลาบลานะ ถ่ายรูปกันเถอะ และนี่คือวิวที่เราเดินมานะครับ จนถึงก็จะเห็นวิวแบบ มีน้ำอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นแบบบ้านพักอะไรเงี้ย ซึ่งวิวดีมากๆเลยนะครับ อืม วิวดีจริง ลองซูมไปก็จะเห็นแบบมีบ้านพัก มีนู่นนี่นั่นนะครับ สวยดี แล้วก็ เขาก็จะมาถ่ายรูปกันนะครับ ตรงป้ายจุดชมวิวเขาค้อตรงนี้ และในตอนนี้เราก็มาถึงที่ทำการไปรษณีย์เขาค้อนะ นี่ คำจุงจุ๊บ ที่ทำการไปรษณีย์เขาค้อคือทางขึ้นแบบว่าขึ้นยากนิดนึงนะ แล้วก็เหมือนจะมีจุดชมวิวให้เราได้ดูกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีวิวประมาณไหนนะ พอเราเดินเข้ามาด้านในนะครับ ก็จะเจอ อ๋อเนี่ย ตู้ไปรษณีย์ ว้าว เห็นนั้นไหม ตู้ไปรษณีย์ อ๋อ แต่วิวแบบพาโนรามามากๆเหมือนกันนะ วิวสวยเนี่ย วิวสวยแล้วเขาก็จะเหมือนมีจุดแบบ จุดกางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยครับ เราได้พักกันนะ ขอให้ตัวเองได้อยู่ในจุด อ๋อเนี่ยเนี่ยการไปรษณีย์เขาค้อโอเค มา เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกัน ขอดูวิวแป๊บ นะครับ สวยนะ ที่ทำการไปรษณีย์เขาค้อเป็นจุดชมวิวทะเลหมอกที่สวยงามมากๆบนเขาค้อเลย ตั้งอยู่ริมเส้นทางสาย สองหนึ่งเก้าหก ตรงจุดนี้เราจะเห็นทะเลหมอกสุดอลังการเมื่อไปชมยามเช้า วิวชมวิวสวยมากกว้างถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา และจะมองเห็นทะเลหมอกที่ด้านหน้าได้ทั้งหมดเลย ยังสามารถมองเห็นวิวด้านข้างได้อีกด้วย นอกจากนี้ยังเป็นสถานที่พักให้กับนักท่องเที่ยวสามารถใช้บริการกางเต็นท์พักแรมได้อีกด้วย จึงทำให้ที่นี่เป็นอีกหนึ่งจุดกางเต็นท์ที่มีความน่าสนใจบนเขาค้อ ไม่มากก็น้อยเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆไปรษณีย์บ้างนะครับ ตรงนี้คือทางทางเข้า แล้วก็ตรงนี้เป็นด้านหลังของไปรษณีย์ว่าแบบนอกจากวิว สวยๆตรงนี้แล้วนะครับ วิวสวยมาก ก็ยังมีพวกของขายต่างๆ พวกเสื้อผ้านะ แล้วก็มีหมวกนะครับ แล้วก็จะมี ร้านค้าสวัสดิการนะ ร้านค้าสวัสดิการ อ่า อะโวคาโด สับปะรด อื่นๆเนี่ย เดี๋ยวลองดูนะ เนี่ยเขาก็จะมีพวกอะโวคาโด พวกสับปะรด อ่ะ ต่อ นี่เขียนว่าพักเขาค้อหนึ่งคืน อายุยืนหนึ่งปีจริงหรือ จริงเปล่า ก็จะเป็นร้านค้าสวัสดิการต่างๆนะครับ วิวสวยมาก แล้วเราก็มาถึงน้ำตกสีดิสนะครับ ต้องมีค่าเข้า ผู้ใหญ่สองคนครับ
เจ็ดสิบบาทค่ะ
คนละเท่าไหร่นะ
คนละยี่สิบค่ะ
ค่ารถสามสิบบาท
นะ
มีขอ
เอาตรงนี้ทางเข้าก็จะเป็นเหมือนแบบร้านอาหารนะครับ อ่าเป็นเหมือนร้านอาหารให้เราแบบ ซื้อของกินเต็มเลยนะครับ จึ๊บ เต็มเลยของขายเต็มเลย มีซ้ายขวานะครับ และนี่คือทางเข้าน้ำตกสีดิษนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะแบบ พูดถึง รายละเอียดต่างๆ แผนที่ แล้วก็ รักษาความสะอาดสิ่งแวดล้อมนำขยะออกมานะครับ นี่เราก็จะแบบมีอะไรให้ น้ำตกเสียงดังมากเลยนะครับ จากที่ลองเข้ามาเนี่ย อีกนิดนึงเราจะถึงน้ำตกแล้วอยู่ด้านหน้าของเรา เอาหรอไม่ใช่อันนี้หรอ อุ้ยแต่แบบน้ำตกเยอะมากเลยด้านหน้าเราเดี๋ยวนะนี่ทุกคนดูน้ำตกคือตกดังมาก ห้ามปล่อยสัตว์ น้ำต่างถิ่น ลงที่นี่กำลังจะถึงแล้วทุกคนเดี๋ยว เก็บอินเสิร์ตให้ ว้าว ทุกคนดูสิ
น้ำตกสีดิษตั้งอยู่ที่บ้านร่มโพร่มไทรตำบลหนองแม่นาอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นน้ำตกหินชั้นขนาดใหญ่ที่มีเพียงแค่ชั้นเดียวสูงถึง สามสิบ เมตร กว้าง ห้าสิบ เมตร แต่กลับมีน้ำตกตลอดทั้งปีเลยนะครับ เป็นแหล่งต้นน้ำที่สำคัญของลำเข่งนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีคอมมิวนิสต์เคยใช้เป็นที่อยู่อาศัย เรียกได้ว่าเป็นชุมชนขนาดย่อมๆ ถือว่าเป็นอีกน้ำตกหนึ่งที่ให้ความสวยงามนะครับ แล้วก็มีความน่าสนใจ เพราะมีการพบหลักฐานที่มีการเจอในเรื่องของ ของเครื่องใช้ต่างๆนะครับ ที่บริเวณน้ำตก ไม่ว่าจะเป็นบ้านพัก รวมถึงครกดำข้าวต่างๆนะครับ นี่ถือว่าเป็นน้ำตกที่มีประวัติศาสตร์ที่มีความน่าสนใจอีกหนึ่งที่เลยทีเดียว
ว่าตรงนี้ธรรมชาติมากๆเลยทีเดียวนะครับ ทั้งไผ่ทั้งต้นไม้ต่างๆ คือธรรมชาติมากๆเลยนะ ดูดิ บอก เดี๋ยวลงมาข้างล่างกัน หน้าน้ำตก ธรรมชาติมากๆคนเยอะด้วย คนเยอะด้วย อือฮึอือฮึอือฮึ โอ้โห สุดยอดสะพานด้วย สะพานสวยมาก
I drink straight, don't waste time to my place. I feel my heart erase.
เดี๋ยวเราให้ดูกัน ต้องเห็นเรากับสะพานนะ เออ เห็นเรากับสะพานนะ อ่า เดี๋ยวเราให้ดูว่าด้านหน้า อืม คือน้ำตกไหลจากตรงนั้นมาเลยนะครับ แล้วเขาก็เหมือนจะมีสะพานให้เดิน ข้างหน้านั้นคือสุดยอดมาก โดยเฉพาะตรงนั้น ไปเดี๋ยวเราไปตรงนั้นกัน และในตอนนี้เราก็มาถึงวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันนะ นี่นะครับ ด้านหน้า ก็จะเห็นเป็นองค์พระธาตุที่แบบไล่เรียงกันสีขาวนะครับ เนี่ยซูมให้ดู เนี่ย คนเยอะมาก คนเยอะมาก รถเยอะมาก ใดๆเยอะมาก นี่นะครับ เดี๋ยวลองดูตอนไปถึงใกล้ๆแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะข้ามไปเลยแล้วกันนะ นะนะนะ
ขับมอไซค์ดีที่สุด
นะนะ นะนะ เพราะว่าไม่มีความจำเป็นต้องรอใครนะครับ เดินไปเลยนะฮะ ไม่งั้นก็จะไม่ได้กลับกันนะครับ ฝั่งนี้เลย ตัดหน้ารถนิดนึง อ่า ลุยไปแล้วก็จะถึงแล้วนะ เรียกได้ว่า first person กันเลยทีเดียว อ๋อ นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ นี่ทางเข้าเหรอ อ๋อ โอเค ทางเข้าผ่านทุกอย่าง ตรวจเปิดอะไรแบบนั้น อุณหภูมินั่นนี่นู่น นะเก็บรองเท้าด้วยเหรอ ต้องเปลี่ยนรองเท้าด้วยเหรอ ไม่นะอ๋อเก็บรองเท้าแล้วเดินเท้าเปล่าไปที่องค์พระนะครับ โอเค ป่ะโอเคอยากเห็นตัวเอง มีรูปองค์พระด้วยนะ อ่า นี่ไง องค์พระกันเลยทีเดียว ป่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเป็นไง เออเขามีลูกแก้วมีนู่นนี่นั่น เขาทำมาสวยมากเลยอะ องค์พระ
เป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาทเจ้าค่ะ
ประมาณนี้ประมาณนี้
วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ตั้งอยู่ตำบลแคมป์สน อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นสถานที่อันเป็นธรรมภูมิที่งดงาม รายล้อมด้วยทิวเขาสูงสลับซับซ้อน มีความงดงามขององค์เจดีย์ คือลวดลายการตกแต่งด้วยถ้วยกระเบื้อง หินสีต่างๆ แลดูงดงามแปลกตา รวมทั้งองค์พระพุทธรูปสีขาวประดิษฐานเรียงกันห้าองค์ มองเห็นโดดเด่นแต่ไกล ถือว่าเป็นอีกวัดหนึ่งที่มีความสวยงามมากเลยทีเดียวที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
อ่าและนี่คือบริเวณใกล้ๆของพระธาตุ
คุณปริญญา แหมไวจริงๆเลยนะ
ผาซ่อนแก้วนะครับ ก็จะมีบันไดที่เป็นลักษณะเหมือนแบบ
ช้าๆหน่อย อันนี้เก็บไว้ทีหลัง
หินประดับนะครับแล้วก็มีวงกลมนี้
ห้องพระห้องนอนใครบ้านอะไรเรียงมา
นี่วงกลมนะครับ
สุโขโมทนานามเสนอขำประคองทรัพย์นะทำบุญสร้างโบสถ์
แล้วก็มีทางขึ้นด้วยนะครับ นี่นะครับสวยมาก
หนึ่งร้อยบาทเจ้าค่ะสาธุเขาจากจังหวัด
ไปดูกันข้างในมีอะไรบ้าง เดี๋ยวใส่แมสนิดนึง
กรุงเทพนะ สุโขโมทนานามเสนอขำประคองทรัพย์และครอบครัว อันนี้ทำบุญหนึ่งร้อยทอดกฐินสามัคคีหนึ่งร้อยบาทเจ้าค่ะสาธุ
และนี่นะครับก็คือบันทึกความทรงจำของการไปเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์แบบ one day trip ตื่นตีสามกว่าๆขับจากกรุงเทพไปเพชรบูรณ์กลับถึงบ้านสามทุ่มถือว่าเป็นทริปที่ดุเดือดและเหนื่อยมากๆเลยทีเดียวนะครับ และเราได้เห็นถึงความสวยงามของเขาค้อนะครับ ภาพความทรงจำอีกหนึ่งอันที่น่าประทับใจครับส่วนในครั้งต่อไปนั้นเราจะไปเที่ยวไหนบันทึกความทรงจำในสถานที่ใดอีก เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ